สาธิตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญมุ่งเดินตามทางที่ตั้งไว้ เน้นภาษาสื่อสารปณิธานก้าวไกลร้อยดวงใจสิ้นไว้
บุคลากรสายชั้นอนุบาล นายชูชาติ อินอร่าม ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ นางสาวเกษราภรณ์ ปรากฏ ตำแหน่งครู ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง นางสาวรัชนก คล้ายพงษ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วยสอน ครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสอง นางสาวทิติพร ศรีบูรณ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วยสอน ครูประจำชั้นอนุบาลสองทับหนึ่ง นางสาวนิติภูมิ ลาภา ตำแหน่งครูผู้ช่วยสอน ครูประจำชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง ปรัชญาการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ เป็นการพัฒนาเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง หก ปีบริบูรณ์ อย่างเป็นองค์รวม บนพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดู และการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติ และพัฒนาการตามวัยของเด็ก แต่ละคนให้เต็มตามศักยภาพ ภายใต้บริบทสังคม และวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ ด้วยความรัก ความรู้เอื้ออาทร และความเข้าใจของทุกคน เพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตให้เด็กพัฒนาไปสู่ความรู้ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เกิดคุณค่าต่อตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ วิสัยทัศน์ระดับปฐมวัย ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ มุ่งพัฒนาเด็กอายุ สามถึงหก ปีทุกคน ให้มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา อย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง ได้รับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ อย่างมีความสุข และเหมาะสมตามวัย มีทักษะชีวิต และปฏิบัติตนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคนดี มีวินัย และสำนึกความเป็นไทย โดยความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา พ่อ แม่ ครอบครัว ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็ก เป้าหมายระดับปฐมวัย หนึ่ง เด็กมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรปฐมวัย และพร้อมเรียนในระดับประถมศึกษา สอง เด็กได้ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน สาม คณะครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ สี่ ผู้ปกครอง ชุมชน และภูมิปัญญา มีส่วนร่วมในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ห้า คณะครูจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ที่เหมาะสมให้กับเด็กตามวัย จุดมุ่งหมายหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มุ่งให้เด็กมีพัฒนาการตามวัย เต็มตามศักยภาพ และมีความพร้อมในการเรียนรู้ต่อไป จึงกำหนดจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดกับเด็กเมื่อจบการศึกษาระดับปฐมวัยดังนี้ หนึ่ง เมื่อมีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย และมีสุขนิสัยที่ดี สอง มีสุขภาพจิตดี มีสุนทรียภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม และจิตใจที่ดีงาม สาม มีทักษะชีวิต และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีวินัย และอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สี่ มีทักษะการคิด การใช้ภาษาสื่อสาร และการแสวงหาความรู้ได้เหมาะสมตามวัย การรับเด็กตอนเช้า หน้าอาคารเรียนอนุบาล ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สองพันสิบเก้า ได้มีการตรวจวัดอุณหภูมิ การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และการสวมใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สองพันสิบเก้า ภายในโรงเรียน
นำใจในศักดิ์ศรี เขียวเหลืองเรืองรองเราพี่น้องสามัคคีประพฤติดีมีวินัยใฝ่วิชา ฝึกฝนอดทนมุ่งใฝ่ด้วยใจรัก เป็นประจักษ์ดุริยางค์การดนตรี สุดใจและกายขอปฏิญาณตน เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์บ่ยอมพลี สาธิตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญก้าวเดินพัฒนาเพื่อชาติไทย สั่งสมปัญญาด้วยศรัทธายิ่งใหญ่ความภูมิใจมั่นคงไว้ตลอดกาล ฝึกฝนอดทนมุ่งใฝ่ด้วยใจรัก เป็นประจักษ์ดุริยางค์การดนตรี สุดใจและกายขอปฏิญาณตน เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์
กิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง จัดขึ้นภายในอาคาร โดยมีประธานนักเรียนเป็นผู้นำในการพาทำกิจกรรมต่างๆ
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย ศาสนา พระมหากษัตริย์ ของนักเรียน ปกป้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน อนุบาลหนึ่งพนมมือขึ้นค่ะเคารพที่อนุบาลสองแล้วก็อนุบาลสาม พอปฏิบัติค่ะ สวัสดีค่ะ ดีครับน้องน้อง อ่าต่อไปอนุบาลสองกับหลังหัน เคารพรุ่นพี่อนุบาลสาม สวัสดี พี่พี่ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สะกดตามพี่บูมนะคะเอาพี่บูม T T R R E E ต้นไม้ T ต้นไม้อ่านสะกดเอง T R double E อ่านว่า เก่งมากค่ะ T ต้นไม้ขอบคุณค่ะ
เอามือวางไว้ที่
หัวช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่แก้มไม่ได้ยินเลย เอามือวางไว้ที่ไหล่ช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่อกช่างตลกตลกจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตักช่างน่ารักน่ารักจริงๆ แจ็คน่ารักปีนไปตักน้ำบนภูเขา จิวเป็นเพื่อนกับเจ้า ปีนภูเขาไปตักน้ำกับแจ็ค โอ้ยแจ็คตกลงมา แล้วร้องว่าศีรษะแจ็คแตก จิวก็มองดูแจ็คศีรษะเลยแตกเพราะตามลงมา ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้าง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก Stand up, please. เร็ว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  Stand up, please. อ่ะหันหน้ามา อ่ะ Are you ready? ไม่ได้ยินเลยค่ะ Are you ready?
เอาใหม่ my body ของฉัน Head หัว Hair ผม Eye ตา Nose จมูก Mouth ปาก Cheek แก้ม Ear หู Shoulder ไหล่ Arm แขน Hand มือ Finger นิ้วมือ Chest หน้าอก Knee เข่า Leg ขา ฟุตเท้า Toe เท้า อ๋อ จำได้ไหมคะ
การจัดกิจกรรมในห้องเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม ได้มีห้องเรียนวิชาการ เพื่อเตรียมความพร้อมในระดับประถมศึกษา และได้เพิ่มวิชาดนตรีสำหรับเด็กปฐมวัย เพื่อให้เด็กสามารถแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยอาศัยดนตรีเป็นสื่อ ทำให้เด็กสามารถแสดงออกทางความคิด ความรู้สึก อย่างอิสระในขณะเล่นดนตรี
สามสิบห้า สามกับหกอ่านว่าสามสิบหก สามกับเจ็ดอ่านว่าสามสิบเจ็ด สามกับแปดอ่านว่าสามสิบแปด สามกับเก้าอ่านว่าสามสิบเก้า สี่กับศูนย์อ่านว่าสี่เจ็ดอ่านว่าสี่สิบเจ็ด สี่กับแปดอ่านว่าสี่สิบแปด สี่กับเก้าอ่านว่าสี่สิบเก้า ห้ากับศูนย์อ่านว่าห้าสิบ
สาธิตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญมุ่งเดินตามทางที่ตั้งไว้ เน้นภาษาสื่อสารปณิธานก้าวไกลร้อยดวงใจศิษย์ไว้ด้วยดนตรี สาธิตเทศบาลวิชาการเลิศล้ำคุณธรรมนำใจในศักดิ์ศรี เขียวเหลืองเรืองรองเราพี่น้องสามัคคีประพฤติดีมีวินัยใฝ่วิชา ฝึกฝนอดทนมุ่งใฝ่ด้วยใจรัก เป็นประจันดุริยางค์การดนตรี สุดใจและกายขอปฏิญาณตน เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เรายอมพลี สาธิตเทศบาลเมืองอำนา จเจริญก้าวเดินพัฒนาเพื่อชาติไทย สั่งสมปัญญาด้วยศรัทธายิ่งใหญ่ความภูมิใจมั่นคงไว้ตลอดกาล
ทีนี้โน้ตมีทั้งหมด เจ็ดเสียง เสียงที่หนึ่งโด เสียงที่สองเร เสียงที่สามมี เสียงที่สี่ฟา เสียงที่ห้าโซ เสียงที่หกลา เสียงที่เจ็ดที แล้วก็วนกลับมาเสียงที่หนึ่งคือโด โดเรมีฟาโซลาที โด เร มีฟาโซ ลาที ทีนี้เรามาพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามโด เร มี ฟา โซ ลา ที
ไม่มีเหรอ
แปดก็คือโน้ตตัวที่หนึ่งเสียงโดเหมือนเดิม เร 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 เรสามครั้งนะคะมีเรโดเรมีมีมี เรเรเร มีโซโซ มี เรโดเรมีมีมี เรเรมีเรโด มี เรโดเรมี มีมี เรเรเร มีโซโซ มี เรโดเรมีมีมี เรเร มีเรโด เรโดเรมี มี มี เรเรเร มีโซโซ มี เรโดเรมี มีมี เร เร มี เรโด ตรงนี้
สุดใจ และกายขอปฏิญาณตน เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เรายอมพลี สาธิตเทศบาลเมืองอำนาจ